ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตมูลทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลง เช่นเคยนะครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับก็สำหรับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับครับในส่วนของการอัปเดตเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับในส่วนของราคานะครับปรับตัวขึ้นมานะครับจุดแนวต้านที่ราคา 0.0024 บาทนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถปรับตัวข้ามขึ้นไปได้นะครับก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็มาเริ่มอัปเดตกันต่อเลยนะครับก็สำหรับในส่วนของจุดการอัปเดตเดิมนะครับที่เราได้อัปเดตไว้นะครับกราฟก็ยังไม่มีแนวโน้มนะครับปรับตัวขึ้นมาตามที่เราได้วิเคราะห์ไว้นะครับก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลบในส่วนของจุดเดิมที่เราได้อัปเดตไว้นะครับ ครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับก็ในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับก็ยังคงเป็น จุดแนวรับแนวต้านเดิมนะครับก็จากเดิมที่เราได้อัปเดตไว้นะครับยังไม่มีจุดเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ครับในส่วนของจุดแนวรับนะครับจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0020 บาทนะครับและแนวรับจุดที่2นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0015 บาทนะครับก็เป็นในส่วนของจุดแนวรับนะครับก็ยังคงตำแหน่งเดิมนะครับสำหรับจุดนี้นะครับครับในส่วนของจุดแนวต้านนะครับจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0024 บาทนะครับแนวต้านจุดที่2นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0026 บาทนะครับแนวต้านจุดที่3นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0029 บาทนะครับแนวต้านจุดที่4นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0034 บาทนะครับแนวต้านจุดที่5นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0039 บาทนะครับและแนวต้านจุดที่4นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0044 บาทนะครับซึ่งก็ยังไม่มีแนวโน้มนะครับปรับตัวขึ้นมานะครับสำหรับในส่วนของจุดเดิมนะครับที่เราได้อัปเดตไว้นะครับก็สำหรับในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ในส่วนต่อไปเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มการวิ่งของกราฟนะครับสำหรับ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับ ครับในส่วนของจุดรูปแบบนะครับแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับจุดนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆได้รับชมในส่วนของคลิปวิดีโอก่อนหน้านะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่านะครับผมก็อธิบายไว้นะครับว่ากราฟจะยังไม่สามารถปรับตัวขึ้นไปนะครับในส่วนของจุดแนวโน้มแรกนะครับที่เราได้อัปเดตไว้นะครับก็ จะมีแนวโน้มนะครับปรับตัวลงมาตามเส้นนะครับถึงจะมีแนวโน้มวิ่งขึ้นมานะครับตามเส้นสีขาวจุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้รับชมนะครับผมก็ได้พูดไว้อยู่นะครับว่ากราฟจะมีแนวโน้มปรับตัวลงมาก่อนนะครับถึงจะมีแนวโน้มวิ่งตามเส้นสีขาวจุดนี้นะครับวิ่งขึ้นมาอย่างราคาแนวต้านที่ราคา 0.0026 บาทนะครับก็ในส่วนของการอัปเดตรูปแบบกราฟนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มกันเลยนะครับ ก็โดยรวมนะครับการวิ่งของกราฟก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ครับก็ในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับ ก็จะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับสำหรับการวิ่งของกราฟนะครับ ก็จะมีจุด 2 จุดนะครับ ซึ่งเป็นจุดแนวต้านนะครับที่ราคา 0.0024 บาทนะครับ และแนวต้านที่ราคา 0.0026 บาทนะครับ ก็มีแนวต้านด้วยกัน 2 จุดนะครับ ที่กราฟจะปรับตัวขึ้นมานะครับ ก็ต้องมาติดตามลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าราคาจะสามารถปรับตัวขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ ก็ในส่วนของการอัปเดตต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงกันนะครับ ครับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ จุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดกราฟนะครับมีแนวโน้มปรับตัวลงอย่างรุนแรงนะครับเหมือนจุดเดิมที่เคยลงนะครับ ก็ในส่วนของรูปแบบของกราฟนะครับ ก็จะมีแนวโน้มจุดแนวรับนะครับที่ราคา 0.0020 บาทนะครับ ซึ่งเป็นจุดแนวรับแรกนะครับ ที่จะเป็นในส่วนของการปรับตัวลงมาของกราฟนะครับ ก็ในส่วนของรูปแบบของกราฟนะครับ จะวิ่งประมาณนี้นะครับ ครับก็จะมีแนวโน้มการวิ่งประมาณนี้นะครับ ในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ ก็โดยรวมนะครับสำหรับการอัปเดตทั้งจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นและจุดแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับ ในส่วนนี้ก็ให้เพื่อนๆนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับ ในส่วนของการอัปเดตการวิเคราะห์เหรียญ Luna Classic คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีจุดไหนที่สงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็โดยรวมของรูปแบบของกราฟนะครับ ก็จะทำขึ้นมานะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะครับ เห็นถึงแนวโน้มการวิ่งของกราฟนะครับ จุดแนวรับแนวต้านนะครับ และจุดที่กราฟนะครับจะลงมานะครับ และจุดที่กราฟนะครับจะวิ่งขึ้นไปนะครับ และจะปรับตัวลงมานะครับ ในส่วนนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ในส่วนของเหรียญ Luna Classic นะครับครับก็ในส่วนของการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ จุดนี้ผมก็มองว่านะครับกราฟก็อาจจะวิ่งขึ้นตามนี้นะครับ ที่ผมได้ทำรูปแบบนี้ไว้นะครับ ก็อาจจะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมานะครับ ก็ต้องมาลุ้นติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าเหรียญ Luna Classic จะปรับตัวขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตนะครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ มาติดตามพูดคุยข่าวสารกล่าวกันนะครับ ในส่วนของเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับท้ายคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่อง Crypto Moon กันด้วยนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ